สภาพป่าข้างวัดเนาะ ข้างดินวัดนี่แหละ พอดีหาหลักก็บ่เห็น สงสัยเขาถอนถิ่มแล้วหลักที่สองเนาะ หลักที่หนึ่งแล้วเขาถอนแล้ว มาหาหลักที่สองบ่เห็นอีก เบิดแล้วเนาะ มีแต่ปานป่าสงวนว่ะ สภาพ สภาพป่าสงวน และก็เขตธรณีสงฆ์ ป่าสงวนและเขตธรณีสงฆ์เนาะ มาหาหลักไม้แม่นบ่เห็นแล้ว บ่ฮู้ว่าหายไปไส ดักที่ดินเมืองมาฝังให้หาบ่เห็นเลยตอนนี้ บ่ฮู้ว่ามันไปไส มีสองหลักแล้วเนาะที่เขาจะถอน เบิ่งเอาสภาพเนาะ กกไม้เบิดเลยนะ เพราะว่าอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ว่ะ เออ ซอยกันอนุรักษ์ว่าป่าเขตป่าสงวน เออ สงวนคัก สงวนจนมุ่น